โอ้ยมันก็ดึงอยู่แล้วเอ้ยจะดังแบบนี้เลยคนดูฟัง นะคนอ่ะโอ้ยโดดเป็นกบเลยอ่ะทุกคนนี่รถใช้งานนะเนี่ยคนดู
Can I get a
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับคันนี้น่าจะเป็นคันแรกของช่องจีโอโน่คันนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่ารถใครเต็มกราฟครับคุณผู้ชมจีโอโน่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยจัดมาในมาดของสีแดงรถใครเอ่ยใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับของแต่งแน่นมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับชุดหัวเนี่ยเต็มไปด้วย part คาร์บอนนะครับและอะไรแต่งเยอะแยะมากมายนะครับปั๊มนะครับผมเป็น Brembo ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไร Interii หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยมีข้อมูลเดี๋ยวดูทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะนี่นะปั๊ม Brembo ฝั่งขวานะครับฝากระปุกนี่เป็นของอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยมีข้อมูลพวกนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับส่วน part คาร์บอนผมเล่าย่อแบบสั้นๆนะครับเป็นของเฟียสคาร์บอนเฟียสคาร์บอนนี่ เป็นไงไอ้ฝั่งซ้ายก็ไม่แพ้กันนะก้านเบรกเขาก็เปลี่ยนนะครับปอกเดทูน่าตุ้มปลายแฮนด์อันนี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันกับของพวกกระปุกนี่นะครับเนี่ย ชุด part คาร์บอนนะครับทุกชิ้นเลยนะทุกคน นะทุกชิ้นเลยนะดูฮะ โอ้โหเต็มกราฟจัด เฟียสคาร์บอนเป็นคาร์บอนลาย2สีแดงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะแล้วก็ค่าสติกเกอร์มาเปิ๊บก็จะเป็นแบบนี้พื้นรองอะไรเงี้ยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะทุกคน นี่รถใช้งานนะครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือรถใช้งานนะครับที่เห็นปีอยู่เนี่ยมันเป็นฟิล์มกันรอยนะทุกคนตัวนี้มันเป็นฟิล์มกันรอยอีกชั้นหนึ่งมันเป็นฟิล์มกันรอยมันก็เลยเด้งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคันนี้คือเจียวโน่ใช้งาน <laughs> เฮ้ยนี่รถใช้งานนะเนี่ยคนดู ดูดิ แต่แต่งเต็มมากเลยอ่ะมาดูชุดด้านหน้านะครับโอ้โหบังโคลนคาร์บอนอีกครับคุณผู้ชมครับส่วนปั๊มเบรกด้านล่างนะครับก็จะเป็นปั๊มเต่า MFZ ตัวนี้ก็ค่าตัวอยู่ในงบหลักพันพร้อมกับปลดไวมันอ่านว่าอะไรวะ ทุกคนดูช่วยหน่อยจุดไหนผมไม่รู้แล้วคนดูรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะเพราะว่าอะไรแต่งบางชิ้นเนี่ยผมไม่ทราบข้อมูลจริงๆจานเบรกก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับส่วนน็อตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะทั้งคันครับจุดที่มองเห็นได้เป็นเลสหมดเลยส่วนล้อจะเป็นของ GP Racing F1 นะครับเป็นล้อลาย6ก้านหรือเปล่า นี่ดูซิดูฝั่งขวาซิเป็นรถเน้นใช้งานนะครับก็สภาพเราก็แบบเรียวๆแบบนี้เลยยางหิ้วเป็นยางของ Pirelli นะฮะด้านหน้าเป็นเบอร์ 100/90 ขอบ 12 Rosso Scooter โอ้โหดูดิขนาดข้างใต้ยังเป็นคาร์บอนนะโอ้โหมีชิ้นเดียวฮะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่ทำกันหรือเปล่าเนี่ย ชิ้นเนี้ยเขาไม่มีขายหรือเปล่าก็เลยยังเป็นชิ้นดำอยู่มีแค่ชิ้นเดียวนอกนั้นก็จะเป็น part คาร์บอนของเฟียสคาร์บอนหมดเลยพักเท้าเป็นของฮอตไทม์สีแดงนะครับคันนี้ก็จะเน้นคุมโทนแดงตัดคาร์บอนกาดหม้อน้ำหรือเปล่าก็เป็นของเฟียสคาร์บอนเหมือนกันท่อเป็น full ไทเทเนียมหนูลำลูกกากาท่อก็ยังเป็นคาร์บอนอีกเจาะไปทุกชิ้นฮะไม่เป็นไรครับรถใช้งานครับส่วนล้อหลังเป็นเบอร์ 120/80 ขอบ 12 นะครับ Pirelli Rosso Scooter เหมือนกันนะครับล้อ GP Racing F1 นะครับจับคู่กันหน้าหลังเลยส่วนบังโคลนหลังก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน นี่คือคนทำเครื่องนะครับ ช่างต้อมบัวใหญ่นะครับ สเต็ปคันนี้เป็นสเต็ป น่าจะลูก60นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่เร็วๆนี้น่าจะมีอัพสเต็ปกันอยู่นะทุกคน คันนี้ผมฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู โช้คหลังทีนี้โอ้โห ทุกคนว่าเท่าไหร่ ใครรู้ค่าตัวโช้คหลังรุ่นนี้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดู ใครรู้ค่าตัว
Can I get a
นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดู ใครรู้ค่าตัว ของแท้ดูยังไง ของแท้เช็คยังไง วิธีเช็คว่า sub tank ของตัวเองเนี่ย มันมีแก๊สจริงหรือเปล่านะ ลองดีดดู มันจะดังแบบนี้เลยคนดูฟังนะ เนี่ยมันจะดังแน่นๆแบบปัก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 อย่างนี้เลย เป็นก้อนๆเลย Öhlins ตัวนี้ผมก็ว่าคิดว่านะ มีหมื่นบวกๆแน่นอนนะฮะ แต่ใครรู้แบบราคาจริงๆนะ คอมเมนต์บอกผมหน่อย ตัวครอบไฟท้ายก็จะเป็นคาร์บอน ชิ้นนี้ก็คาร์บอนอีก กันตกก็คาร์บอนอีก โอ้ย สุดจริงๆนะครับเบาะเป็นเบาะ HP ทรงใช้งานนะครับ ไม่บางมาก เดี๋ยวผมลองพาขี่ไป เมาะๆแม่ๆแล้วกุญแจอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย เปิดติดหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูสิ ถ้านั่งก็เป็นแบบ สบายๆนะ กุญแจอยู่นี่ เดี๋ยวผมลองขี่ดู แล้วลองไปขี่ดูนิดนึงฮะ ดูทรงหน่อย ดูทรงหน่อย จีโอโน่มันก็จะสูงๆหน่อยนะทุกคน ผมว่านะ จีโอโน่ ลองไปจอดแบบที่ร่มๆดู feel ก็ประมาณนี้ อ๋อ จอดข้างคันแทนา ขี่ไปทุ่งนาอะไรเงี้ย ชิวๆนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพาดูทรงแบบโดยรวมนะครับคันนี้ โอ้ยมันก็ดึงอยู่นะเอ้ย เอ้ย เอ้ยมันดึงมันดึงมันดึง นี่ขนาดแค่ลูก60นะคนดู นะแต่ว่าเจ้าของรถน่าจะมีแผนอัปเกรดนะครับคันนี้ นะครับผมในเร็วๆนี้แน่นอน นะฮะดูฮะ ทรงอันนี้ผมตั้งขาตั้งเดี่ยวให้ดูนะ โหลดหน้าก็ไม่เยอะนะการจัดทรงโช้คหลังผมไม่แน่ใจว่าสูงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไซส์ความสูงของโช้คเนี่ยผมไม่ค่อยแม่นนะถ้าเป็นรถออโต้อะนะถ้าเป็นพวกเวฟยังพอแบบ เดาๆได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่างที่บอกนะครับคือผมถ่ายให้ดูนี่คือเป็นรถใช้งานจริงๆนะคนดู เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับสภาพก็เลยแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะเอาให้ดูแบบนี้เลยว่ามันคือรถใช้งานจริงๆนะฮะนี่กลางแดดกลางแจ้งเลยคนดูเอ้ยอย่างร้อนนะฮะลองไปขี่กันอีกสักนิดนึง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ แซดให้ดูกันแล้วกันนะครับผมกับ จีออโน่ คันนี้ลูก60วันนี้ลองเทสระบบแบบเบาๆไปก่อนนะอาด เฮ้ยดึง ไม่ใช่อะไรนะไม่กล้าขี่แรงกลัวแว่นปิว เฮ้ย ตูดมีดิ้นตูดมีดิ้น รถใช้งานจ่ายตลาดเนี่ยลูก60เนี่ยถือว่า work เลยนะคนดู ถือว่า work เลยลูก60เนี่ย ขี่สบายนะสบายคันเร่งสบายมือนะ ไปจ่ายตลาดได้เลยนะครับแต่ว่าไม่แนะนำว่าให้ทำให้ผู้เฒ่าขี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผู้เฒ่าเขาจะเสดิร์ดเอาเด้อ เพราะว่ามันดึงนะพวกน่ะโอ้ย น่ะ โดดเป็นกบเลยอ่ะทุกคน โดดเป็นกบเลยอ่ะ เอ้ย <laughs> คันนี้น้ำมัน E20 นะครับลืมบอกคนดูเลยนะครับไม่ใช่ E85 นะ เนี่ยดึงจัดเลยอ่ะ นะฮะ ส่วนภายในเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกได้แค่เป็นลูก60จากช่างต้อมบัวใหญ่นะครับ TBY นะครับต้อมบัวใหญ่ เนี่ยนี่ไง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดเต็มให้ดูครับผมคลิปนี้เอาแบบว่า พอหอมปากหอมคอก่อนนะครับให้ดูทรงก่อนให้ดูทรงคันนี้ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรผมว่าเต็มกราฟเลยนะคันนี้สายประกวดได้เลยแหละแต่เป็นรถใช้งานน่ะ น่าจะมีรุ่นแบบรถใช้งานสายประกวดเนาะ คันนี้ผมว่าน่าจะได้โนหนึ่งเลยอ่ะ <laughs> จริงๆคันนี้รถใช้งานจริงๆนะผมไม่ได้ขี้โม้นะ ดูคราบนะครับ ผมก็พาถ่ายแบบเร็วๆเลยแบบไม่ต้องล้างเลยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นรถใช้งานของแท้ฝากด้วยนะครับฝากติดตามคันนี้ด้วยเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปแน่นอนนะครับมี step ต่อไปแน่นอนชอบคันนี้นะครับผมอย่าลืมกดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่อยากจะเอารถลงช่องนะครับติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือว่าเพจโคตรเอา Racing นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับส่งรูปแล้วก็แจ้งพิกัดมาไปแล้วสวัสดี ไปแว้นคันนี้ก่อนแก้ว โดดเป็นกบเลยอ่ะ เอ้ย <laughs> เนี่ยดึงจัดเลยอ่ะ นะฮะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด